มาดูชีวิตที่น่าสงสารนะคะกับตลกคณะลิเกนะคะซึ่งร้องขอให้ช่วยหลานสาวที่ป่วยไฮเปอร์ออกไป แล้วก็ตัวเองนั้นก็ทำงานไม่ได้โดยเฉพาะไม่มีแม้แต่ข้าวจะกินแล้วค่ะ นางกรองการโกมลภมรนายกเหล่ากาชาดจังหวัดราชบุรีนะคะพร้อมคณะพร้อมด้วยนางสาวภัทธีราขุนชะหัวหน้าบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดราชบุรีเดินทางไปที่บ้านเลขที่ หกทับสอง หมู่ หก หมู่บ้านชุกว่าตำบลจอมบึงอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีเพื่อช่วยเหลือนางสาวสุภาพรหรืออุ้ยทองเหียงอายุ สามสิบเอ็ด ปีที่ป่วยพิการทางสมองหรือไฮเปอร์อาศัยอยู่กับนางวชิราทองเหียงอายุ ห้าสิบสอง ปีผู้เป็นแม่และนายสุวรรณพุ่มพวงอายุ สี่สิบเก้า ปีน้าชายค่ะโดยนายสุวรรณนั้นเล่าให้ฟังว่าตัวเองกับพี่สาวมีอาชีพรับจ้างแสดงลิเกในคณะชาละวันจันเพ็ญโดยนางวชิรารับจ้างรับจ้างแสดงเป็นนางเอกลิเกค่ะส่วนตนเองเป็นตัวตลกของคณะแต่ขณะนี้ไม่มีใครจ้างไปเล่นแล้วต้องออกรับจ้างทั่วไปตัดฟืนเก็บของเก่าขายแต่รายได้ไม่เพียงพอเนื่องจากนายสุวรรณต้องออกไปทำงานเพียงคนเดียวเพราะนางวชิราต้องคอยดูแลลูกสาวที่ชอบออกเดินเที่ยวไปตามสถานที่ต่างๆเกรงว่าอาจจะมีอันตรายเพราะความพิการทางสมองที่มาตั้งแต่เกิดนะคะและจะต้องกินยาควบคุมอารมณ์ไว้ตลอดเนื่องจากนางวชิรานั้นไม่มีเงินค่ารถที่จะไปรับยาที่โรงพยาบาลราชบุรีจึงไม่ได้กินยามาหลายเดือนแล้วทำให้ต้องคอยดูแลอยู่ตลอดส่วนรายได้ที่นายสุวรรณออกไปทำงานได้ไม่เพียงพอที่จะเลี้ยงพี่สาวและหลานสาวเพราะวางวันได้บ้างไม่ได้บ้างทำให้กินอยู่อย่างอดๆอยากๆประกอบกับบ้านที่อยู่ปัจจุบันค่าเช่าอยู่เดือนละ หนึ่งพัน บาทขณะนี้ยังคงค้างค่าเช่าอยู่จึงได้ร้องไปยังหน่วยงานภาครัฐเพื่อขอความช่วยเหลือให้ช่วยนำตัวหลานสาวไปรักษาและพาไปอยู่ในที่ปลอดภัยเพื่อที่ตนกับพี่สาวจะได้ออกไปทำงานส่งเสียให้กับหลานสาวได้บ้าง ทางด้านนางสาวภัทธีราขุนชะหัวหน้าบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดราชบุรีได้รับตัวนางสาวอุ้ยไปอยู่ที่บ้านพักเด็กและครอบครัวก่อนเพื่อที่จะนำตัวไปให้แพทย์ได้ตรวจวินิจฉัยถึงอาการที่เป็นอยู่ค่ะจากนั้นก็จะประสานไปยังสถานสงเคราะห์คนพิการหรือศูนย์ฟื้นฟูอาชีพคนพิการให้มารับตัวไปอยู่ด้วยต่อไป
นะรูดซิปออกห่มได้ เออ ค่ะ เออถ้าจะมีงานทำก็จะดีขึ้นอีก ค่ะ
ที่เขาขายไอติมอยู่
นอนก็ไปครั้งหนึ่งก็ได้ไม่เป็นไร